ครับผมก็นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับสูตรหวยพารวยนะครับกราบสวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีทุกๆคนนะครับในช่วงเช้า นะครับของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ ถึงเวลาแล้วนะครับวันนี้นะครับเรามาเดินต่อเลยกับชุดนะครับ สองตัวบนตรงๆหกชุดนะครับชุดที่ท่านขอมากันเยอะ นะครับ ชุดที่ท่านขอมากันเยอะนะครับงวดที่แล้วนะครับเข้าเจ็ดสอง สามตัวตรงเลยนะครับสามเจ็ดสองนะครับ เรามาดูสถิติกันก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับ ก็ผมฝากกันไว้นิดนึงนะครับ แอท เอ พี เจ็ดเจ็ด เข้ามานะครับเป็นช่องทางที่ แอดเปิลนะครับแนะนำนะครับเพื่อที่ จะได้เข้าไปสอบถามพูดคุยกับแอดเปิลนะครับ แอท เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับแอดไลน์กันเข้ามานะครับ อย่าลืมนะครับก็ผมฝากไปด้วยเดี๋ยววันนี้แอดเปิลจะปักหมุดไว้ให้นะครับเดี๋ยวจะปักหมุดปักลิงก์ไว้ให้นะครับอ่ะเรามาไล่ดูกันก่อนนะครับสถิติทั้งหมดนะครับชุดสองตัวบนตรงๆหกชุดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทาง นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่หลายท่านขอกันเข้ามานะครับสถิตินะครับสองหกหนึ่งนะครับสถิติหนึ่งงวดนะครับ เจ็ดห้าศูนย์นะครับสองงวด สี่เจ็ดห้านะครับสามงวด นะครับเก้าสามห้านะครับก็เป็นงวดที่สี่ นะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับก็เป็นงวดที่ห้า อ่าหนึ่งนะครับถัดมาก็สาม เจ็ดสอง นะครับสามเจ็ดสองนะครับก็เป็นงวดที่ หก นะครับทีนี้เนี่ย วันนี้เราจะมาเดินต่อเลยครับในงวดประจำวันที่ เดี๋ยวผมจะวางตรงนี้เลยนะครับในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย นะครับหกสิบสี่ ใครที่ได้ชุดนี้แล้วให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับสามแปดหก สามเจ็ดสอง นะครับ สาม แปดหก สาม เจ็ดสอง นะครับสองตัวล่างนะครับ สามแปด นะครับ กับผมจะใช้คำนวณโดยการนำเลขหน้าสามตัว นะครับครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือหกศูนย์สอง เลขท้ายสามตัวนะครับครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือสองเก้าห้า นะครับ ทีนี้เนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าสูตรหวยนะครับจะหลุดหรือจะเข้านะครับจะหลุดหรือจะเข้าตรงนี้ผมต้องบอกว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับในการคำนวณเพราะตัวเลขนะครับตามสถิติแล้วมันเข้ามาหกงวดแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมเพราะตัวเลขเนี่ย Apple ไม่สามารถการันตีได้ว่าจะมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ Apple ทำให้เพื่อ นะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น นะครับ มาดูนะครับชุดหลักสิบ นะครับเก้าบวกห้านะครับ เก้าบวกห้าเนี่ยเป็นสิบสี่ นะครับเราก็ใส่สี่เลยครับ สี่บวกหนึ่งนะครับเป็นห้า นี่ครับ ตัวนี้เนี่ย จะเป็นชุดหลักสิบ นะครับทีนี้เรามาดูหลักหน่วย นะครับสาม บวกศูนย์ สองครั้ง บวกหลักสิบ สองครั้ง นะครับได้สาม นี่ครับสามบวกหนึ่งนะครับเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับอ่ะทีนี้ผมก็จะจับคู่ให้นะครับสี่ สาม สี่ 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 ห้า นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้าทำไมมีตัวเลขเบิ้ลครับงวดนี้ ระวังให้ดีนะครับ ระวังให้ดีนะครับตัวเลขมันเบิ้ลด้วยนะครับงวดนี้นะครับตัวเลขเบิ้ล ในงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับพย หกสิบสี่ หนึ่งพยหกสิบสี่นะครับชุดสองตัวบน นะครับส่วนใครรอเลขวิ่งนะครับวันนี้เดินต่อเลยนะครับผมจะคำนวณเลขวิ่งให้ นะครับวันนี้ แอดเปิลจะคำนวณเลขวิ่งให้นะครับวันนี้ใครที่รอเลขวิ่ง นะครับใครที่รอเลขวิ่งเดี๋ยวเจอกันนะครับวันนี้ สำหรับวันนี้นะครับกับผมก็ต้องขอบคุณสมาชิกนะครับเพื่อน เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคนด้วยนะครับที่ ติดตามนะครับช่องเลขเด็ดแอดเปิลสูตรหวยพารวยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางช่องหวยฟรีแนวทางนะครับเพื่ออนำนะครับไปเสี่ยงโชคสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับที่แสวงหาตัวเลขนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาวางนะครับเลขวิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวางเลขวิ่งให้นะครับหลักสิบได้ไปแล้วสำหรับวันนี้เป็นชุดสองตัวบนตรงๆนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิกทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับครับผมก็ต้องขอบคุณจริงๆที่ติดตามขอให้ทุกท่านนะครับจงประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานทุกครั้งที่ Apple ไลฟ์คลิปนะครับก็จะอวยพรนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับคลิปหน้ากับเลขวิ่งสำหรับชุดสองตัวขอกันมาเยอะ Apple ทำให้ ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ